สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel เจ้าเก่าคนเดิมนานๆจะมารีวิวสักที วันนี้ก็จะมารีวิว Gaming Mouse Macro รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Signo ในส่วนของรายละเอียดที่มีในนั้น มาติดตามรับชมกันครับ กับ Signo E-Sport รุ่น GM เก้าเจ็ดสอง MEXXAR Macro Gaming Mouse และนี่ก็คือตัวหน้าตากล่องก็จะมีรูปตัวเมาส์และสรรพคุณบนตัวกล่องอย่างเช่นด้านบน เป็นไฟ RGB สิบหกจุดแปด ล้านสี สามารถตั้งค่ามาโครโปรแกรมได้ และเซ็นเซอร์เลือกใช้เป็น PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด ในส่วนของตรงนี้สินค้าของ Signo E-Sport จะรับประกันอยู่ที่ สอง ปี ก็อ่านเงื่อนไขกันได้ดีๆ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ สิบ โหมด ปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นี่เรามาในยุคถึงขั้นที่ว่าสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้เป็นหมื่นๆกันเลยทีเดียว เลือกใช้ Optical Sensor ครับ รับรองการกดได้ ยี่สิบ ล้านครั้ง เป็น Gaming Grade Switch ด้านข้างกล่องก็จะมี คิว อาร์ Code YouTube Channel Facebook Page Official และเว็บไซต์ signo esport dot com ด้านหลังกล่องก็จะเป็นสเปคครับ ซึ่งก็ได้บอกไปในขั้นต้นบางส่วนนะครับ อย่างเช่นเซนเซอร์เลือกใช้ PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด ดี พี ไอ ปรับได้ต่ำสุดที่ สองร้อย สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ Polling Rate ปรับได้ สี่ ระดับ สูงสุดที่ หนึ่งพัน สวิตช์เลือกใช้หัวโนสวิตช์สามารถรับรองการกดได้ถึง ยี่สิบ ล้านครั้ง Programmable สามารถปรับตั้งค่าอิสระได้ หก ปุ่ม ไฟจะเป็น RGB สิบหกจุดแปด ล้านสี สามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ สิบ โหมด อินเทอร์เฟซการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สายจะเป็น Paracord อืม Paracord นี่ผมไม่แน่ใจมันเป็นเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ความยาวของสาย หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนาดมิติของตัวเมาส์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็น้ำหนักนะครับ ก็อยู่ที่ แปดสิบห้า กรัม ตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ Signo นะครับ ในส่วนของ Support นั่นเอง การรับรองปฏิบัติการก็สามารถ Support ได้ทุก Windows ครับ หายห่วงเลย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้ผมขอแกะก่อนนะครับ ใช้เวลา สาม วินะครับอ่ะ แกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเมาส์นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีสติกเกอร์ Signo E-Sport หนึ่งแผ่น จะเอาไปติดกับอะไรก็ได้ อุ๊ย ใบรับประกันสินค้าครับ ก็จะเป็นแผ่นพับนะครับ หนึ่งแผ่น สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าใครซื้อกับทางเพจของ Signo โดยตรงนะครับ เป็นเพจ Official เนี่ย เขาก็จะเขียนใบรับประกันไว้ให้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ก็คือเงื่อนไขนะครับ การรับประกัน หนึ่งแผ่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Installation Manual นะครับ หนึ่งแผ่น ก็จะบอกว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวพวกหน้าตาตัวโปรแกรมอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมาส์กันครับ ตัวเมาส์มาในโทนสีดำ วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส High Grade งานดีไซน์เป็นทรงสไตล์เกมมิ่ง และเป็นทรงจับถนัดมือขวา มาดูโดยรอบกัน ด้านบนจะมีปุ่มต่างๆ คลิกซ้ายคลิกขวาปุ่ม scroll ปุ่มปรับ ดี พี ไอ Back Forward ซึ่งแต่ละปุ่มสามารถเซตตั้งค่าได้อย่างอิสระ โดยผ่านตัวโปรแกรมว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานอะไรยังไง ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Signo E-Sport เป็นสีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ด้านซ้ายมือ ปุ่ม Back Forward จะเป็นสีดำเงา แล้วก็ในแนวโค้ง ตรงนี้เมื่อเราสังเกตดีๆ ด้านในจะเป็นสีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ตรงกลางตรงเมาส์ตรงนี้ เมื่อเราสังเกตดีๆ ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นการ slope มาทางด้านขวา เป็นการออกแบบตามหลัก ergonomic ด้านขวามือก็จะมีเส้นสาย แล้วก็เป็นเส้นสายคล้ายๆรูปตัว S ด้านในสังเกตดีๆจะเป็นสีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอด ด้านใต้ตัวเมาส์ก็จะมีปุ่ม Backlight Switch ในการเปิดปิดไฟ แล้วก็มีชื่อรุ่น Serial Number อะไรก็ว่าไป ในส่วนของสาย สายจะเป็นสาย Paracord สายให้ความยาวมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร แล้วก็เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลย ซึ่งสาย Paracord ที่ผมได้บอกไปตอนแรกว่าคุ้นๆ จริงๆแล้วสาย Paracord ก็คืออ่าเป็นเชือกไนลอนแบบเบานะครับ ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของความทนทาน มีความยืดหยุ่นและน้ำหนักเบาครับ อย่างเช่น อ่ะ อันนี้ก็เป็นสาย Paracord เหมือนกันนะครับ เป็นสายคล้องแมสนะครับผม เนี่ยครับ สายมันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็มีความคงทนแข็งแรง น้ำหนักเบา มีใช้กับอุปกรณ์หลากหลายชนิดนะครับ รวมถึงกับบนเมาส์ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมอ่ะ สายก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของโหมดไฟกันครับ ไฟของตัวเมาส์รุ่น GM เก้าเจ็ดสอง MEXXAR สามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง สิบ โหมด โดยวิธีการปรับเปลี่ยนจะมีด้วยกัน สอง รูปแบบ มาดูกัน แบบแรกจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่บนตัวเมาส์ โดยการพลิกเมาส์ แล้วกด Backlight Switch ซึ่งการกดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปลี่ยนไฟหนึ่งโหมด เริ่มกันเลย อันนี้มันคือโหมดแรก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ กลับมาที่โหมดเดิม รูปแบบที่สอง จะเป็นการปรับเปลี่ยนบนตัวโปรแกรม ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดตัวโปรแกรมได้ที่เว็บไซต์ของทาง Signo ในส่วนของ Support ใช้เวลาในการโหลดไม่นาน วิธีการติดตั้งก็เพียงไม่กี่คลิก เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว จะได้หน้าตาตัวโปรแกรมเป็นแบบนี้ ตัวโปรแกรมเป็นสัดส่วนใช้งานง่าย สำหรับในคลิปนี้ผมจะเน้นในเรื่องของโหมดไฟเป็นหลัก ตัวโปรแกรมมีสี่หัวข้อหลักๆก็คือ Lighting ดี พี ไอ Parameter และ Macro ในส่วนของหน้า Lighting จะมีโปรไฟล์ สาม โปรไฟล์ เราสามารถ add เพิ่มได้ พิมพ์ชื่อลงไป ก็จะได้โปรไฟล์ที่สี่ ตรงกลางจะบอกตำแหน่งตัวเลขว่าปุ่มไหนทำงานอะไรยังไง ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับทางด้านขวามือ ในส่วนของด้านขวามือ จะมีปุ่มด้วยกันทั้งหมด หก ปุ่ม ซึ่งแต่ละปุ่มสามารถเซตตั้งค่าได้อย่างอิสระ ว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานอะไรยังไง คลิกซ้ายคลิกขวา middle forward back scroll up scroll down T click fire key key combination switch effect macro disable ดี พี ไอ บวกลบ loop multimedia ก็มีครบครัน ดี พี ไอ ล็อกก็จะมีเหมือนกัน ในการปรับเปลี่ยนของปุ่มแรก เขาล็อกไว้ที่ปุ่มซ้าย ถ้าเราเปลี่ยนตรงปุ่มแรกเลยจะเปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนที่ปุ่มที่สอง หรือปุ่มอื่นๆให้เป็นคลิกซ้ายก่อน แล้วจากนั้นปุ่มที่หนึ่งก็จะเปลี่ยนได้เป็นอย่างอิสระ ประมาณนี้ หากเราเซตค่าจนมั่ว อยากคืนค่าเป็นค่าโรงงานกด restore ก็จะเป็นค่าเป็นค่าโรงงาน ประมาณนี้ ก็ลองเล่นกันดู ในส่วนของตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี Polling Rate มีสี่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และ หนึ่งพัน ด้านล่างจะเป็นในส่วนของ Lighting หรือโหมดไฟ และนี่ก็คือโหมดแรกก็จะเป็น Colorful Streaming สามารถปรับเปลี่ยนความเร็วได้ ก็จะเร็วขึ้น ปรับช้าได้เช่นกัน ก็จะไหลช้า ปรับทิศทางการไหลได้ Direction ให้ไหลไปทางซ้าย ให้ไหลไปทางขวา ประมาณนี้ ต่อมา Steady จะเป็นไฟ Static ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีไฟได้ เพราะว่าเป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสี ที่น่าสังเกตเลยก็คือสำหรับในรุ่นนี้ เฉดสีไฟเราในการไล่เฉดสีไฟเนี่ย มันจะไล่ได้ค่อนข้างละเอียด ลองสังเกตดูดีๆ อันนี้ผมกำลังไล่เฉดสีไฟ เหมือนกับอารมณ์ที่ผู้หญิงเลือกลิปสติกอะครับ คือของผู้หญิงเนี่ย ลิปสติกสีชมพูเขาก็จะมีสีชมพูอ่อนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ผู้ชายก็จะแบบ สีชมพูก็คือสีชมพูไปเลย สีแดงก็คือสีแดงไปเลย สีฟ้าก็คือสีฟ้าไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ไล่เฉดสีค่อนข้างละเอียด ก็ลองเล่นกันดู ปรับสว่างได้ Bright Dark ต่อมา Breathing ก็จะเป็น Breathing แบบวนลูป ซึ่งตรงนี้สามารถเปลี่ยนลูปได้เช่นกันว่าจะให้ลูป นี้ทำงานสีอะไรยังไง ต่อมา Colorful Tail ในส่วนของโหมด Colorful Tail เขาจะฟิกมาเลยเป็นสีนี้ ต่อมา Neon ก็จะเป็นการเฟดสีไฟวนลูป ต่อมา Colorful Steady ก็จะเป็นไฟฟิกเป็นโซน แบบนี้เลย ก็จะเป็นพวกแดงเขียวขาวเหลือง ซึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไฟอีกแบบหนึ่ง ต่อมา Flicker สามารถปรับเปลี่ยนไฟได้ จะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเขียวอะไรก็ว่าไป อ่ะแดงน้ำเงิน ต่อมา Star Twinkle ต่อมา Wave และอันสุดท้ายเป็นโหมดไฟที่สวยที่สุดก็คือ Off ในส่วนของโหมดไฟก็จะมีอยู่เท่านี้ หัวข้อ ดี พี ไอ จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ Setting ซึ่ง การปรับค่า ดี พี ไอ ต่ำสุดก็จะปรับได้ที่ สองร้อย สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ ก็จะมี stage ห้า stage ก็ลองปรับเล่นกันดู ซึ่งแต่ละ stage สามารถปรับไฟได้ว่าจะให้ stage ที่หนึ่งเป็นไฟสีเขียวสีแดง stage ที่สองจะให้เป็นไฟสีฟ้า stage ที่สามจะให้เป็นไฟสีเขียวอะไรก็ว่าไป พารามิเตอร์จะเป็นในการ ปรับค่าพวก Mouse Sensitive Scrolling Speed แล้วก็ Double Click Speed ก็ไม่มีอะไรมาก ในส่วนของมาโครตรงนี้ สามารถเซตได้ ซึ่งหากเพื่อนๆต้องการเซตแบบละเอียดหรือว่าต้องการดูการเซตค่าแบบละเอียด สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube Channel ของ Signo E-Sport นะครับ เป็นเพจ Official นะครับ ก็ลองไปเซตกันได้ หรือถ้าใครติดปัญหาอะไรใช้งานยังไงเนี่ย ก็สามารถสอบถามไปทางเพจได้เช่นกัน ก็จบในส่วนของตัวโหมดไฟและตัวโปรแกรมครับ จากที่ได้ใช้งานตัวเมาส์ประมาณหนึ่งอาทิตย์กับการเล่นเกม pubg ตัวเมาส์มีความนิ่งเสถียรในการเล่นเมาส์เข้าหาเป้าหมายทำได้อย่างแม่นยำ คลิกเป็นคลิกด้วย PixArt พี เอ ดับเบิลยู สามสามสองเจ็ด และหัวนอกสวิตช์ทำให้การเล่นเกมและการใช้งานทั่วไปนั้น เป็นไปได้อย่างราบรื่น ตัวเมาส์เป็นทรงจับถนัดขวา จับกระชับมือ ในส่วนของสาย Paracord จากที่ผมได้ใช้งาน แล้วก็ในการกวาดเมาส์เล่นเกมเนี่ย ก็พบว่าเมื่อเวลาสาย Paracord ไปกระทบกับ ขา ตั้งจอคอมพิวเตอร์เนี่ย จะไม่รู้สึกถึงแรงกระทบ และไม่รบกวนสมาธิ จะแตกต่างกับสายทั่วไปธรรมดาที่เวลาเรากวาดเมาส์แล้วไปโดนกระทบกับขาตั้งจอคอมนะครับ เราจะรับรู้ได้ถึงแรงกระทบ และทำให้การเล่นเกมนั้นเสียสมาธินะครับ แล้วก็รู้สึกติดขัดกว่าสาย Paracord นั่นเอง อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกการตั้งค่า ต่างๆบนตัวเมาส์ อย่างเช่นโปรแกรม Bubble เนี่ยทำการเซตค่าปุ่มต่างๆได้อย่างอิสระนะครับ มีมาให้ใช้ถึงหลากหลายนะครับ เมนูนะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดู ในส่วนของปรับไฟ อาร์ จี บี เนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำได้ละเอียดครับ ประมาณนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมาส์เกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Signo E-Sport GM เก้าเจ็ดสอง MEXXAR Macro Gaming Mouse ถือว่าเป็นเมาส์อีกรุ่นหนึ่งที่จัดออปชันมาให้ครบคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือในเรื่องของการปรับไฟ อาร์ จี บี บนตัวเมาส์นะครับ ปรับเฉดสีได้ค่อนข้างละเอียดและการปรับนั้น เราไม่ต้องไปกด Apply ให้มันยุ่งยากนะครับ ก็คือเรากดคลิกเปลี่ยนสีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าปุ่มต่างๆ พวก Programmable นะครับ ก็มีมาให้เล่นหลากหลาย ในส่วนของสาย Paracord นะครับ ในการเล่นเมาส์บนโต๊ะเนี่ย โต๊ะคอมแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปในการเล่นเมาส์เล่นอะไรเนี่ยแล้วสาย Paracord ไปโดนเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงแรงกระทบ แล้วก็ไม่รบกวนสมาธิในการเล่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของสาย Paracord นะครับ น้ำหนักเบานั่นเอง สำหรับราคาราคาจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Official นะครับ Facebook นะครับ facebook dot com slash signo technology หรือที่พิมพ์ค้นหาคำว่า Signo Thailand ก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้า ติดตามสินค้าใหม่ๆ หรือติดปัญหาการใช้งานใดๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ inbox สอบถามไปทางเพจได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ราคาจับต้องได้ต้อง Signo E-Sport สั่งซื้อง่าย ส่งไว รับประกันถึงสองปีครับ หรือตามช่องทางอื่นๆนะครับ ก็มีวางขายครับ หาซื้อได้ไม่ยากครับผม ประมาณนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่ง Gaming Mouse อย่าง GM เก้าเจ็ดสอง MEXXAR มาให้ได้ทำการรีวิว ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้รีวิวผิดพลาดประการใด ขาดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ